สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดส่องสไตล์ทนายตั้มหรูดูแพงครบเครื่องเรื่องแบรนด์เนมบอกเลยว่าไม่ธรรมดาเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สังคมไทยให้ความสนใจเป็นอย่างมากอยู่ในขณะนี้หลังจากทนายตั้มได้ออกมาโต้รับเงินแฉชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองพร้อมเปิดเผยเรื่องราวเปลี่ยนรูปลักษณ์และรสนิยมการใช้ชีวิตของตนเองก็เพราะมีฐานะมากขึ้นจึงอยากให้ครอบครัวมีความเป็นอยู่ที่ดีไม่ถือเป็นเรื่องผิดแปลกยืนยันว่าทำธุรกิจโดยสุจริตยอมรับว่าลูกความเคยมอบของขวัญนอกจากเงินให้ก็เป็นเสื้อผ้าราคา 20,000 บาทอย่างไรก็ตามหากย้อนไปดูไลฟ์สไตล์ของทนายตั้มก็เป็นที่น่าสนใจไม่แพ้กันและก็ไม่ใช่ความลับใดๆเพราะมักจะแชร์ชีวิตความหรูหราผ่านทาง Facebook ษิทรา เบี้ยบังเกิดอยู่เสมอทั้งการขับรถปอร์เช่คาเยนที่มีราคาอยู่ที่ 9,400,000 ถึง 14,900,000 บาทการเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศกินหรูอยู่สบายหรือแฟชั่นแบรนด์เนมที่มักจะเป็นไอเทมที่เห็นบ่อยๆยกตัวอย่างเช่นแบรนด์กุชชี่เสื้อสเวตเตอร์ GG Cotton Knit Sweatshirt ราคา 41,000 บาทเสื้อโปโลรุ่น GG State Cotton Polo ราคา 37,000 บาทเสื้อกุชชี่ GG Jacquard Cardigan ราคา 61,000 บาทเสื้อแจ็คเก็ต Jumbo GG Denim Jacket ราคา 108,000 บาทเสื้อคอกลมหลุยส์วิตตองลายโมโนแกรมราคา 52,500 บาทเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเจ้าพ่อแฟชั่นเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ